เศวตฉัตรจะคุมนี้ อันนี้พญาขี่ช้าง เว้าง่ายๆ นะ เนี่ยพญาขี่ช้าง
ช้างพญา ช้างของพญา มีพลทหารม้าติดตาม
อันนี้ม้า อันนี้เป็นนาคเด้อ ได้เห็นแล้ว เป็นเบิ่งคักแล้วเป็นนาคเด้อ ตัวเนี้ยเด้อ อันนี้คือนาคเนี่ย ตัวนาคเนี่ย ตัวนี้นาคนั่นเนี่ย เป็นนาคนะเนี่ย เบิ่งตั้งโดนยังคิดสวดขึ้น เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
คิดสวด
มงคล มีแต่ความเป็นมงคลเนาะ
มีนาค มีม้า
อันนี้หมายถึงตัวอะไร หมายถึงอะไร
อันนี้ตัวกิเลน
ความเชื่อ ความเชื่อ
แล้ว
สัตว์ในวรรณคดี
ของเฮาเนี่ยมีผ้า
เพิ่นได้เฮ็ดคชสิงห์เนี่ย เราเฮ็ดบ่ได้
ไฮดำบ่ โดยโบราณเนี่ยบ่มีแม่นบ่
อะไรนะ
ผ้าผูกหัวไฮดำบ่มี
บ่ เฮาบ่แม่นอันพวกปกหัวเฮาบ่น่า เฮาบ่มี บ่มี
บ้านนี้ก็บ่มี
มีแต่ผ้าเบียง ผ้าเบียงโบราณมีอยู่ ผ้าเบียงนะ
โอ้ แต่บักกะแลงเนาะ เลี้ยงเนาะ
ผ้าเบียงตรง
แต่บักกะแลง แต่บักกะแลงแล้วก็มาแม่เลี้ยงตรง ให้ลูกไปวัดจะไปไหน
พวกเนี่ยมาให้เลย พวกเจ้าเขาบ่เก็บกัน
วัดจะไปให้เป็นชุดเป็นชุดเฮานะ
อันแม่เจ้าก็มีอยู่หั่นนะ
ตายบ่เราไปบ่ได้
อันไปวัดนั่นเอาใส่เสื้อว่า
ใครตาย
ฮะ บ่ได้ตายอีก
บ่ ตายเบิดแล้ว
มันก็มาตายดูก็ได้ว่า